สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ในช่วงแรกจะทำเป็นความรักความสัมพันธ์แบบโดยรวมส่วนครึ่งหลังนะครับจะเป็นในลักษณะของความรักความสัมพันธ์แบบคนคุยนะครับแล้วก็คนที่มี ความรักแต่ยังไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มี ความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ที่เราจะไปดูในลักษณะของไพ่กันในช่วงของเดือนนี้ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaนะครับสามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง อิทธิพลของไพ่เมลา Energy ของตัวคุณได้ Seven of Pentacles Seven of Pentacles นี่นะครับเป็นไพ่ของการอดทนการรอคอยหรือลักษณะของการเติมเต็มในลักษณะของกันและกันให้มากขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของ7เหรียญเป็นผู้หญิงที่กำลังรอคอยกับในเรื่องของผลประโยชน์นะครับหรือว่ารอคอยในเรื่องของการ ที่มีการออกดอกออกผลกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เธอกำลังรอคอยนั่นแปลว่าใครที่กำลังรอคอยกำลังจะมีความรักความสัมพันธ์แนวโน้มที่ดีเกิดขึ้นถึงแม้คุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้มันจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีความรู้สึกเหมือนกับอื่นๆมึนๆงงๆกับความรักหรือสถานะบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์บางทีมันดูฉาบฉวยความรักความสัมพันธ์บางทีมันถูกปล่อยปละละเลยนะครับมันมีลักษณะของความคิดของตัวคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเราดูเหมือนกับ เราด้อยค่าหรือเปล่าทำไมถึงเขาไม่สนใจเราทำไมเขาไม่โอเคกับเราหรือทำไมความรักความสัมพันธ์มันดู หยุดนิ่งมันดูไม่ขยับหรือความรักความสัมพันธ์ดูเขาไม่ใส่ใจดูแล อะไรเราสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับดูเขาเปลี่ยนไปเพราะว่าสัญชาตญาณของคุณมันบอกว่า The Moon The Moon เนี่ยมันเป็นลักษณะของความคิดเยอะคิดมากหน่อยกับคนลัคนากันย์นะครับเนาะอาจจะแบบต้องระมัดระวังกับเรื่องของความคิดทัศนคติบางสิ่งบางอย่างบางทีเราอาจจะคิดเองนะครับหรือว่าคิดมากเกินไปบางทีมันอาจจะยังไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณนั้นคิดซะทั้งหมดถึงแม้บางทีเขาอาจจะดูนิ่งอาจจะดูเงียบดูไม่ค่อยใส่ใจกับตัวคุณเท่าไหร่ก็จริงแต่นะครับไพ่นะบ่งบอกว่า Five of Pentacles แปลว่าบางทีเราอาจจะมีจินตนาการความคิดว่าเขาดู วุ่นวายดูนิ่งนะแล้วเขาดูเหมือนเขาไม่ใส่ใจกับเราหรือว่าเขาไม่สนใจเราเนี่ยจริงๆเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าจริงๆเขาก็ยังโอเคอยู่นะเขายังให้ความสำคัญกับตัวคุณเขายังโอเคกับตัวคุณอยู่เพราะว่า Seven of Pentacles เขาบอกว่าไพ่เนี่ยยังจะบอกว่าให้คุณเนี่ยรอคอยไปสักนิดหนึ่งอดทนไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้เติมเต็มในวันสองวันได้มันคงต้องใช้เวลาในลักษณะของการเรียนรู้การปรับการเข้าใจกันเพราะมีไพ่ The Sun มาแปลว่าจริงๆเขาก็ยังโอเคกับตัวคุณเขายังรู้สึกดีกับตัวคุณนะเขายังรู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังเป็น แฟนหรือยังเป็นอะไรที่มันแบบมีคุณค่าระหว่างเขากับคุณอยู่นะครับเพราะว่า The Sun ยังไงก็ยังดูมีคุณค่ายังเป็นที่หนึ่งยังเป็นแบบโอเคอยู่อ่ะ แต่ขอให้คุณน่ะเลิกจุกจิกเลิกแบบ คะยั้นคะยอหรือเลิกแบบเล้าหรือกับเขาสักนิดหนึ่งเพราะว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะแบบ คิดลบคิดมากบางคนอาจจะไม่ได้จุกจิกไม่ได้เยอะกับเขาแหละแต่ตัวเองอะคิดมากเนาะดังนั้นเนี่ยไพ่มันบ่งบอกไงว่าบางทีเราก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกับเราดูไม่มีค่าหรือเปล่าทำไมเขาไม่โอเคกับเราอะไรประมาณนี้ไพ่อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ก็จริงแต่มันจะถูกเหมือนกับเขาเรียกว่าปลดล็อกตรงนี้ลงไปได้แน่นอนมีไพ่ The Judgment เกิดขึ้นมีไพ่ The Temperance เกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่คุณมีพลังงานมี energy ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นในแง่ลบเนี่ย แง่ลบเนี่ยมันมากับแง่บวกเลยนะดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณคิดแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหนระหว่าง The Moon กับ The Sun The Moon เนี่ยมันแปลว่าความคิดความ วิตกกังวลความคิดเยอะคิดมากเนาะแล้วก็ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของแสงสว่างความมืดกับแสงสว่างมาพร้อมกันแบบเนี้ยมันแปลว่าคุณต้องผ่าน ปัญหาอุปสรรคผ่านความยากลำบากในการคิดการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางและทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะไพ่ The Sun มาบอกว่ายังไงคุณก็เห็นแสงสว่างแน่นอนถ้าคุณยังตกอยู่ในความมืดคุณควรที่จะต้องตื่นขึ้นมาจากความมืดแล้วค้นพบกับแสงสว่างให้โดยเร็วที่สุดแล้วคุณจะค้นพบกับสิ่งที่ดีกับชีวิตของตัวคุณได้เนื่องจากไพ่ The Moon เนี่ยมันแปลว่าคุณกำลังอยู่ในห้วงของความมืดแต่ถ้าเกิดคุณค้นพบกับแสงสว่างมันก็จะเจิดจ้าแล้วก็เจิดจรัสทำให้คุณสามารถไปต่อได้เพราะถ้าเกิดคุณจมอยู่ในอดีตแบบนี้บางทีเราก็จะมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไพ่ The Chariot เกิดขึ้น ไพ่ The Chariot แปลว่าไพ่ของการมีปัญหาไพ่ของการที่ต้องสู้รบปรบมือกันเพราะมันเป็นไพ่ขุนศึกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตกับความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเพราะว่าไพ่พระสังฆราชมาบอกว่าคุณน่ะมีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะแต่มันคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะไพ่พระเนี่ยเป็นไพ่ของการที่มาขัดกับความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งเพราะว่าคือไม่ได้ขัดนะแต่มันเป็นลักษณะของการต้องอดทนและรอคอยทุกอย่างมันต้องถูกต้องตามคำคันลองคลองธรรมทุกอย่างยังคงต้องเป็นไปตามกฎ ข้อบังคับทุกสิ่งทุกอย่างกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเป็นทีละสเต็ปทุกอย่างยังคงต้องเป็นไปตามนั้นนะครับเราจะมาลัดขั้นตอนเราจะมาทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นคงเป็นไปได้ยากดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยปล่อยวางอย่าเพิ่งไปสู้รบปรบมือกับเขาอย่าเพิ่งไปคอมมิตกับเขามากอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูไพ่สรุปกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะสรุปให้เป็นสำหรับคนโสดคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะครับJudgment มาบอกกับ Temperance มาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะถูกปลดล็อกและปลดปล่อยตรงนี้ได้ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงก่อน เปลี่ยนแปลงก่อนเบอร์แรกคือเปลี่ยนแปลงลักษณะของการที่จมอยู่ในอดีตคิดมากคิดเยอะเปลี่ยนแปลงซะนะครับแล้วพยายามคิดบวกเพราะ The Sun แปลว่าคิดบวกแปลว่าอยู่ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีความรักที่พัฒนาได้อีกครั้งหนึ่งแต่คุณต้องเปลี่ยนแปลงต้องพยายามคิดบวกให้ได้ก่อนแล้วทุกอย่างจะเป็นในทิศทางที่ดีไพ่ Judgment มาบอกว่าคุณจะปลดล็อกพัฒนาการตรงนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ได้และกลับมาคืนดีกันก็จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าไพ่2ใบเนี่ยแปลว่าไพ่ของการกลับมาเคลียร์กันแล้วก็ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับ สามารถที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้นะครับมีไพ่1ถ้วยด้วยหรือ บางคนก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เติมเต็มกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งขอให้คุณมีกำลังใจต่อการต่อสู้ไปข้างหน้าอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจอย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งเรียกร้องมากเกินไปทุกอย่างยังมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ดีได้นะครับ เนาะพยายามปล่อยวางแล้วก็ทำตัวเองให้ดูสดใสร่าเริงเข้าไว้อย่าเพิ่งไปยึดติดกับคอมเมนต์เกินไปรู้ว่าช่วงกุมภามันเป็นช่วงวาเลนไทน์ มันจะทำให้ตัวคุณคิดเยอะคิดมากวาเลนไทน์ไม่ได้มีวันเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันเนี่ยมันดีได้ถ้าเกิดคุณรู้จักคิดบวกแล้วก็พยายามปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนพยายามสดใสร่าเริงแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับ เนี่ยทีนี้เราจะมาดูไพ่สำหรับคนโสดคนคุยแล้วก็คนที่ยังมีสถานะไม่ชัดเจนกันนะครับเริ่มต้นที่สำหรับคนที่เป็นคนโสดก่อนเนาะ สำหรับกุมภาพันธ์นี้จะมีคนโสดจะได้คู่ไหมขอไพ่ด้วยนะครับ3ใบ5เหรียญ10เหรียญ5เหรียญ10ถ้วยแล้วก็7ถ้วยนะครับโอ้ชาวกันย์ลัคนากันย์ครับใครที่กำลังมีปัญหากับความรักความสัมพันธ์หรือใครที่โสดอยู่นะครับหรือยังต้องวิ่งไล่จับคนอื่นอยู่คำว่าวิ่งไล่จับไม่ใช่แปลว่าเราต้องไปวิ่งไล่จับเขาแบบนั้นนะครับหมายความว่าเรากำลังไล่ล่าตามหาความรักความสัมพันธ์อยู่หรือกำลังอยากให้ใครมารักมาชอบเราหรือเราอาจจะรู้สึกแบบโสดมานานเบื่อแล้วไม่อยากโสดแล้วอยากสละโสดสักทีหรืออยากมีคู่กับเขาสักทีอะไรประมาณนี้วันวาเลนไทน์นี้เราจะได้คู่ไหมเนี่ยนะครับเรามาดูกัน5เหรียญเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเรายังตามล่าหาความรักความสัมพันธ์ไม่เจอชาวกันย์ลัคนากันย์นี่มาเลยครับ7ถ้วย เข้ามาจัดเต็มเลยนะครับชาวกันเนี่ยฮอตมากจะมีคนเข้ามามากเลยทีเดียวมี7ถ้วยคนโสดเนี่ยมีโอกาสจะมีคนเข้าหาเยอะมากมาย7ถ้วยแปลว่าคน ดึงดูด ความดึงดูดนะครับดึงดูดให้คนเข้ามาหาเยอะมากมีโอกาสที่คุณจะได้ความรักความสัมพันธ์และพัฒนาความรักความสัมพันธ์จากคนโสดเป็นคนที่มีโอกาสจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้เพราะ10ถ้วยแปลว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาใบนี้แปลว่าความหวังและความปรารถนาจะเป็นจริงด้วยเพราะมี10ถ้วยดังนั้นเนี่ยชาวกันนะครับอาจจะต้นร้ายแต่ปลายดีได้ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสได้คู่หรือได้คนคุยนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะสำหรับใครที่กำลังกังวลอยู่ว่าจะมีคู่ไหมมีคู่ได้แน่นอนนะครับสำหรับไพ่สำหรับคนกันเนาะต่อไปเราจะมาดูสำหรับคนที่มี คุยอยู่แต่ยังไม่มีสถานะจะได้คอมมิตกันหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ ขอไพ่ให้สำหรับคน คุยแต่ยังไม่มีสถานะนะครับจะมีความชัดเจนหรือเปล่า โอเค สำหรับคนคุยนะครับอาจจะยังต้องดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมีไพ่ของความยังไม่ชัดเจนเนาะ เนี่ยไพ่7ดาบมาบอกว่า บางทีคุณคุยไปเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยว่าตกลงเขายังคิดกับเราแบบไหนเขายังโอเคกับเราหรือเปล่าหรือเขาโสดจริงไหมอะไรประมาณนี้นะครับถามว่าเขาโสดไหมคนที่คุณคุย King of Cup อะ ปรากฏขึ้นมาแปลว่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่เขาจะโสดนะเพราะว่า King of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของคนโสดหรือพูดง่ายๆก็คือพ่อม่ายนั่นเอง ก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะถ้าเกิดใครคุยกับพ่อม่ายก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีเขาอาจจะโสดแหละแต่คนของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตัดขาดแบบ 100% บางคนอาจจะแบบแยกกันอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ตัดขาดจากกันอะไรประมาณนี้บางทีคุณอาจจะเจอรูปแบบนี้มันดูไม่ชัดเจนนะยังดูเหมือนกับคำพูดของเขายังไม่ได้ให้น้ำหนักกับตัวเราเท่าที่ควร ถามว่าคอมมิตได้ไหมสำหรับชาวกันอาจจะยังต้องรอรุ้นต่อไปนะครับคอมมิตอาจจะยังน่าจะยังไม่ได้นะ นะครับอาจจะยังไม่ได้นะสำหรับชาวกันเพราะว่ายังมีการที่ต้องแบบเหมือนกับทะเลาะกันหรือยังคงต้องแบบมีปัญหาในการเรียกร้องความรักความสัมพันธ์อยู่เพราะเด็ก ถือดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่อาจจะยังไม่ได้ดังใจ กับความรู้สึกต่างๆแต่คุณก็อย่าเพิ่งไปน้อยใจแบบเขายังไม่ให้คอมมิตกับเราแบบคุยมาตั้งนานแล้วเขายังไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยอย่าเพิ่งนะครับบางทีเขาอาจจะแบบยังเคลียร์กับ คนของเขาไม่โอเคก็ได้นะก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับใครที่ยังมีพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังดูแบบ ยังมีพันธะผูกพันอยู่เนี่ยบางทีอาจจะยังดูไม่ชัดเจนเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเลยว่า7ดาบยังไงก็คือยังไม่ชัดเจนก็คงต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนคุยเนาะก็อาจจะยังดูไม่ค่อยโอเคหรอกบางคนก็อาจจะยังทะเลาะกันบ้างหรือยังคงต้องทวง commit กันอยู่อย่างนั้นน่ะ เนาะมันยังไม่ได้ commit นะเราคงต้องรอดูในลักษณะของเดือนหน้าดูนะครับสำหรับชาวกันย์สำหรับคนที่คุยกันอยู่แต่ยังไม่มีสถานะก็ยังคงต้องรอคอยสถานะกันไปอีกสักพักหนึ่ง เนาะประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าทิศทางของไพ่หลักเนี่ยมันบอกว่าคุณได้ The Sun บางทีคุณอาจจะแบบ ได้ในวินาทีสุดท้ายในช่วงปลายเดือนก็ได้เช่นกันแต่อย่าเพิ่งไปพูดในลักษณะของการที่แบบทวง commit มากเกินไปเพราะว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะโสดแหละแต่บางทีมันโสดไม่สนิทนะ จริงๆเนี่ยไพ่ King of Cup เนี่ยคือไพ่โสดนะถ้าไม่มีไพ่7ถ้วย7ดาบแต่7ดาบมันบอกว่าคือไม่ชัดเจนไงมันแปลว่ายังไงก็ยังตัดขาดกับคนคุยอีกคนนั้นไม่ได้ดังนั้นเนี่ยรอคอยอีกสักพักหนึ่งเนาะไม่เป็นไรนะครับเรามาเช็คในช่วงของเดือนหน้าอาจจะเป็นคิวของคุณก็ได้เนาะทีนี้เราจะมาดูสำหรับคนที่มีคู่แล้วกันบ้างนะครับว่าจะเป็นในทิศทางเช่นไร สำหรับคนคู่นะครับขอไพ่3ใบด้วย สำหรับชาวกันย์ The Lover นะครับ1ถ้วย แล้วก็2ไม้โอเคสำหรับ The Lover นะครับจริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามองในแง่ดีเพราะมันไม่มีไพ่เสียขึ้นมาแสดงว่าไพ่ The Lover ดีกลับเป็นไพ่ที่ดีนะครับตีเป็นไพ่ที่ดีแทนเนาะเพราะว่าชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะมีความรักความสุขความหวังที่เติมเต็มซึ่งกันและกันได้มากขึ้น เขาอาจจะดูแลเอาใจใส่กับเรามากขึ้นใส่ใจดูแลกับเรามากขึ้นหรือให้ความรักความหวังกับเรามากขึ้นบางทีเราอาจจะ in love มากนะครับในช่วงวาเลนไทน์สำหรับคนมีคู่แล้วคุณอาจจะได้ของขวัญได้อะไรสิ่งดีๆประทับใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นมี Eight of Cup เหมือนกันเลยพลังงานรุนแรงสำหรับ Eight of Cup แปลว่าเขาอาจจะให้ความหวังกับตัวคุณนะครับบางคนอาจจะได้ commit หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยยังไงก็เป็นพลังงานด้านบวกแน่นอนชาวกันย์ลัคนากันย์บางทีอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่เขานั้นจะหลงไหลกับตัวคุณมากขึ้นในช่วงวันวาเลนไทน์หรือคุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์นะครับสามารถดึงดูดให้เขาเนี่ยสามารถเอาอกเอาใจกับเราได้มากขึ้นเติมเต็มกับความรู้สึกของเราได้มากขึ้นจริงๆไพ่ The Lover เนี่ยมันเป็นลักษณะของไพ่ 50-50 นะเป็นไพ่ของการที่แบบจะมี คู่ซ้อนก็ได้หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความหลงไหลซึ่งกันและกันก็ได้แต่เนื่องจากที่เปิดมามันไม่เป็นไพ่ที่เป็นไพ่ ไพ่ที่มันเป็นแบบไม่ชัดเจนอะเนาะไม่เหมือนกับคนที่มีคนคุยอาจจะต้องดูไปก่อน ดังนั้นเนี่ยคนมีคู่แล้วเนี่ยจะเติมเต็มกับความรู้สึกให้แก่กันและกันได้ เพราะมีไพ่หนึ่งถ้วยด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวกันย์ลัคนากันย์ที่มีคู่แล้ว มีโอกาสที่จะลงตัว แล้วก็ได้รับการใส่ใจดูแลกันมากขึ้นสำหรับใครที่รอคอยเนี่ยนะครับสิ้นสุดการรอคอยได้เลย เขาอาจจะมาดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณได้มากขึ้น ยังไงคุณก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้แน่นอนนะครับ ใครที่รอคอยกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็จะค่อยๆลงตัว แนวโน้มทิศทางที่ดี เขาอาจจะมองคุณอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้เลยนะครับ คุณอาจจะดูดีมีเสน่ห์ฮอตนะครับ มีคนเข้าหาตัวคุณบางคนอาจจะมีคนเข้าหามากกว่า 1 คนด้วยเช่นกัน แต่โดยรวมเนี่ยเขาก็ยังให้ใจกับตัวคุณมาก และก็ยังให้ความรักความสุขความหวังไปไหนมาไหนกับเรามากขึ้น ตัวติดกันมากขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นชาวกันย์สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ